สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้กับบ่าวโชคกับมาสวนคือเก่านะครับครับก็สำหรับมื้อนี้บ่าวโชคก็จะมาดักแมลงนะครับ พี่น้องเนื่องจากว่าฝรั่งบ่าวโชคนะครับกำลังเกินว่ากำลังแตกยอดง่ำนะครับแต่ว่าบางต้นนะครับ แตกออกมาปุ๊บกะแมงกะกัดนะครับ พี่น้องกัดกินกัดกินกับบ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้องบ่าวโชคเลย บ่อยากใส่ยาฆ่าแมลงนะครับเพราะมันเป็นอันตรายต่อเฮานะครับบ่าวโชคเลย ใส่นี่ครับ ก็เป็นกาวนี่เนาะครับเนาะเป็นกาวดักแมลงนะครับ สวัสดีครับเข้ามาใกล้ๆเร็ว มาให้พี่น้องเบิ้งนะครับ บ้างมารถ
สวัสดีจ้า
ครับผมวันนี้ก็มากับสาวเขียวคือเก่านะครับ ครับบ่าวโชคก็ได้เฮ็ดตัวนี้ไว้แล้วนะครับนี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็น แผ่นนะครับเกินแผ่นหยัง
ฟิวเจอร์บอร์ดจ้ะ
ฟิวเจอร์บอร์ดแม่นบ่ แล้วก็จะมีถุงนะครับก็เป็นร้านเกษตรจะมีนะครับ พี่น้อง ก็ สามารถเก็บไว้ได้โดนนะครับ พี่น้องสำหรับ ตัวนี้นะครับ คือว่าเขาท่าเทื่อนึงนี่อยู่ได้หลายเดือนเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ปลูก ต้นไม้นะครับหรือว่า ผักชนิดอื่นๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าเริ่มแรกนะครับ เวลามันเกิดยอดมาปุ๊บนี่ก็คือกันแมลงได้นะครับแมลงอาจจะบินมาแล้วก็ อาจจะติดอยู่นี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถรู้ได้นะครับว่า แมลงอยู่ในสวนเฮานี่มีแมลงชนิดใดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะพาไปเบิ่งนะครับที่บ่าวโชคดักไว้แล้วหลายมือนะครับ โอเค ถือไว้ก่อน ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องเป็นกาวน้ำนะครับ ถ้าบ่แม่นน้ำมันจะท่ายากพี่น้อง ถ้าเป็นรุ่นแบบจังซี่นี่คือเฮาใส่ ตัวฟ็อกซี่นี่ก็ได้ครับเฮาฉีดเอานะครับ พี่น้องบ่าวโชคก็จะใส่ตัวนี้แหละ ครับผม พอฉีดแล้วเราก็ฉีดล่างด้วยล่างหัวฉีดพร้อมนะครับนี่ครับ คือบ่ให้มันตันนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นกาวน้ำแบบนี้นะครับ ก็เป็นบ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพิ่นระบุไว้นะครับรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับกาวน้ำชนิดนี้นะครับ ก็มีใส่กันแพร่หลายพี่น้อง ใส่พยากรณ์แมลงนะครับ ว่าแมลงอยู่ในสวนเฮาเป็นชนิดใดนะครับ ก็บ่ได้โฆษณานะครับพี่น้องแต่ว่าก็เป็นที่บ่าวโชคซื้อมาแบบนี้นะครับก็เอามาให้เบิ่ง ครับ ครับก็จากนั้นก็ฉีดเลยพี่น้อง ก็คือนี่ครับ ถ้าสมมติว่าเฮา บ่ดูแลดีๆนะครับกับบ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้องนี่ครับ ก็จะกินนะถ้ากินหมองนี้นี่จบข่าวพี่น้องสำหรับแมลงนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นแมลงปีกแข็งนะครับเอายาตัวใดฉีดก็บ่หายหรอกครับถ้าเป็นยาเส้นก็เอาบ่อยู่พี่น้อง ถ้าที่ใส่ยาสารเคมีเฮาก็ ใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะพาไปเบิ่งนะครับว่าบ่าวโชคใส่แล้วก็คือฝรั่งมันใหญ่ดีครับคือแมลงบ่มากวนนะครับพี่น้อง ครับบ่าวโชคก็จะฉีด ครับเป็นตัวเก่าอยู่นะครับเป็นน้ำโอเคครับกาว ก็เป็นกาวน้ำนะครับพี่น้อง ขวดหนึ่งน่าจะฉีดได้หลายพี่น้อง ครับก็ฉีดเดี๋ยวเพิ่นก็ไหลมานะครับพี่น้องนะครับ ก็จะไหลมา ก็มีถุงมือก็ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง ก็แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเฮาก็ตัดให้มันฟิตๆจังหน่อยพี่น้องให้มันฟิตจังหน่อย ยามนั้นก็ จังจะได้ง่ายนะครับแบบว่าเวลาล่มมากก็จะบ่หลุดบ่หยังนะครับ หรือว่าเอาหยังจิ้มไว้ก็ได้ครับพี่น้องก็ได้เบิดแล้วครับ แต่ส่วนมากก็แบบนี้ก็ใส่ได้นะครับ บ่หลุดพี่น้อง นี่ครับ ทิมไว้จะข้าวหนึ่งนะครับถือน้ำก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถือฝนก็เหนียวอยู่คือเก่าครับ นะครับพี่น้องก็ประมาณนี้บ่าวโชคก็จะ ปักไว้เลยครับ ปักไว้แบบนี้แหละครับพี่น้อง ปักไว้เป็นระยะระยะพี่น้องเลย
สวัสดีจ้า
ครับผม น้องก้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็บ่เปลืองครับพี่น้องใส่ได้หลาย นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ ฉีดไว้สักครู่นึงครับเพราะเพิ่นมันมาดก็ สามารถปักได้เลยนะครับ นี่ครับเพิ่นก็ฉีดแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ใครกว่าเฮาไปฉีดยาแบบที่เป็นสารอันตรายนะครับแบบว่า เฮาปลอดภัยต่อเฮาพร้อมนะครับ ปักไว้เป็นระยะระยะนะครับ รอบที่ครับพี่น้องบ่าวโชคเตรียมไว้ทั้งเบิด12อันนะครับ การเรียนกับ น้องก้าวนะครับก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับลูกพี่ลูกน้องกัน เล็กหน่อย ครับมื้อนี้ก็มา เสียหญ้านะครับตัดหญ้ากล้วยในสวนนี่แหละครับทั่วไป นี่ครับพ่อข้าวนี่ครับก็มาแล้วครับนี่ครับ แมลง หน่อยๆนะครับ นี่บ่ได้ แขกรับเชิญมาหลายครับมื้อนี้ อันนี้ครับปักไว้เป็นระยะระยะพี่น้องครับบ่ต้องปักทุกต้นนะครับ ครับปักไว้เป็นระยะ แมลงเพิ่นเห็นสีเหลืองๆก็จะมานะครับ
สีแปลกๆนะ
สีเหลืองสีน้ำเงินก็ได้ครับจะมีสีน้ำเงินกับสีเหลืองครับที่เขาใส่กันอยู่นะครับ อันนี้มีแต่ต้นงามๆครับนี่หมองนี้งามๆครับนี่ มีแต่ต้นงามๆครับ งานนี้มันลงไต่ครับพี่น้อง ลงไต่ก็ตัดออกนะครับ ออกไปเลย ครับบ่ต้องเสียดายครับผมบ่งาม อยู่ไต่โหด อันนี้ครับเป็นหน่วยแล้วก็เด็ดออกครับพี่น้อง
นี่ตาดีบ่เนี่ย
สีดา
ใช่เป็นหน่วยดีบ่
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจู
โอ้ เอาสิไปเด็ดมันออกว่ะอันนี้ไง
<laughs>
จำนี้มันสิรับน้ำหนักได้ติก็ต้องให้ต้นมันใหญ่พุ่นเหรอ
ต้องเด็ดออกก่อน
เอาคือเป็นหมากมันแท้
ก็เป็นพันธุ์ของเพิ่นกิมจูจะหน่วยดีเป็นหน่วยดก
มันเป็นหมากแล้ว
นี่หน่วยมันเนาะ
แม่นเป็นดอกแล้วก็สิเป็นหมาก
ก็ต้องเด็ดออก
เพราะว่า
ถ้าบ่เด็ดออกก็จะเป็นหน่วยมันก็เฮ็ดให้ใบ ลำต้นก็บ่ใหญ่จักเทื่อ
ต้นบ่ทันใหญ่แหม
ให้มันได้อายุก่อนแม่ใหญ่
ถ้าขางามคักจะบ่เอาติ
6-7 เดือนอย่างต่ำ6-7 เดือน
ว้า จำบ่ได้ดอกผักหยังก็ได้ที่มันสูงง่าย
6-7 เดือนก่อนค่อยเอาลูกนะครับ ขั้นต่ำ บางคนก็หาเดือนครับ หาเดือนก็ได้อยู่หน่วยหนึ่งต้นละหน่วยครับ ก็ได้เก็บซูมือนะครับ อันนี้ครับ ครับเกิดมาเรื่อยๆนะครับพอได้กินเรื่อยๆครับ สำหรับถั่ว นะครับ ก็เป็นการตัดแต่งที่เราโชคว่าโอเคนะครับ ถือว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้นะครับคือหลังจากถั่ว ใบแก่ๆนะครับเขาเก็บไปเขาปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เก็บผลผลิตไป จักหน่อยแล้วนะครับรู้สึกว่าถั่วบางๆนะครับ ตัดแต่งเลยพี่น้องเฮ็ดคือบ่าวโชคนะครับ บ่าวโชคก็ได้แต่คำแนะนำจากพี่ๆน้องๆเพิ่นนะครับก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็ปรากฏว่านี่ครับอย่างที่เห็นนี่แหละ มีดอกมีหน่วยให้กินเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ก็ได้กินเรื่อยๆครับ โอเคพี่น้อง ฝากไว้เป็นระยะ โอเค
เย็นบ่โอปอ
เย็นจ้า
สบายดีบ่
สบายดี เอ๊ะปะ
เด็กน้อยจ้าเพิ่นมักเล่นน้ำ
หนึ่ง สอง
เย็นบ่น้องก้าว
เย็นครับ
นี่จ้าต้นนี้แม่งกัดแม่งกินเพิ่นบ่ใหญ่จากเทื่อจ้า
พอมียอดก็ถือกัดเนาะ
ยอดออกมาเพิ่นก็ถือกัดถือกิน เลยต้องได้ดักแมลงจ้า
ครับทั้งล่างครับเดี๋ยวเพิ่นก็ไล่ลงครับบ่ต้องฉีดไล่ อันนี้ครับกับบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับถือกัดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนี่ครับถือกัดแหว่งไปเรื่อยๆ ปักไว้เป็นระยะครับผม12 อัน 12 อันก็ได้เกือบ1 ไร่นะครับ ก็ใส่ได้โดนอยู่ได้นาน ครับปักไว้เลยพี่น้อง ครับปักกลางๆเลยครับแปลง นี่ เหลืออีกอันเดียวครับ แปลงหนึ่งอันเดียวพอ สามารถตัดหญ้าพร้อม กับพอท่านได้เบิดครับนี่ครับเหลืออีก ใส่ได้อีกประมาณน่าจะประมาณ10 กว่าอันนะครับ ขวดหนึงก็ใส่ได้หลายพี่น้องใส่ฉีดได้ประมาณ20 กว่าอัน อ้าวนี่ครับเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ก็เอาไว้เลยนะครับพี่น้องเก็บไว้ได้ครับเอาไปล้างหัวฉีดเอา ตัวนี้เป็นฝรั่งหงเปาซื้อนะครับ ที่บอโชลงคลิปปลูกไปประมาณน่าจะเดือนกว่านะครับ ปรากฏว่า เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้นี่จะบ่มีกิ่งก้านสาขาเลยนะครับ ข้างบนก็ถือแมลงจอนะครับแมลงกัดกินใบ บ่าวโชคก็เลย เอากาวมาลองเมืองอันนึงนะครับนี่ครับครับนี่ก็เป็นการพยากรณ์แมลงนะครับ ในสวนเฮาว่ามีหยังแน่นะครับ ซึ่งบ่าวโชคก็เห็นเลยนะครับแมลงในสวนบ่าวโชคนี่ก็โอ้บ่หลายบ่หน่อยนะครับ หลายชนิด ก็ส่วนมากบ่าวโชคก็บ่ค่อยรู้แมลงเบิดทุกอย่างนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ครับก็ได้ผลดีนะครับ ตอนนี้คือฝรั่งหงเปาซื้อบ่าวโชคอะ ติดดีครับผม ออกยอดหลายครับ เพียบเลย นี่ครับ นี่ครับ แต่กิ่งกันสาขานะครับ ก็ถือว่าดีครับผมหน่อยก็ ต้องอยู่ในความดูแลนะครับ ของผู้ใหญ่นะครับ เวลาเล่นน้ำ
ไม่บ่แย่ว่าเพราะว่าการทำโทษนี้มันอาจสิมีหลุมก็ได้เด้
ครับผม
มันเดือดใจนะ
กสาบเลิกครับ ประมาณเพียงแอวนะครับ ครับผมบัดนี้บ่าวโชคก็จะ มาตัดหญ้าแล้วครับบัดนี้ครับสาวเขียวก็นี่ครับเคลียร์รอบๆกระท่อมนะครับ ซับหญ้าซับหยังนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆบ่าวโชคก็จะเอาเครื่องมาตัดนะครับ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคสาวเขียวโอปอนะครับ ก็ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้พี่ๆน้อง อยู่ดีมีแห้งครับผมสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ